สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ซันมาทำอะไรกับพี่บอยครับวันนี้ซันจะมาสัมภาษณ์พี่บอยครับเนื่องจากพี่บอยมีผลลัพธ์ด้านการกินมากิพลัสได้ดีเยี่ยมเลยนะครับก็เดี๋ยว อาจจะอยากจะสัมภาษณ์พี่บอยนิดนึงครับว่าเอ๊ะตอนที่พี่บอยทาน มากิพลัสครับก่อนหน้าทานกับหลังทานเนี่ยครับคือตอนพี่บอยเป็นอะไรยังไงนะครับพี่บอยลองเล่าให้
ครับ
ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะครับ
ครับก็ต้องเท้าความกันนานหน่อยนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าผมเป็นคนดื่มหนัก
อ่า
นอนดึกแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอะไร ไลฟ์สไตล์ส่วนมากก็จะอยู่กับแอลกอฮอล์ซะส่วนใหญ่นะครับก็ทำให้
อืม
ร่างกายรู้สึกว่าแรกๆเลยนอนไม่หลับ
อืม
ในตอนกลางคืนนี่นอนหลับยาก ส่วนตอนกลางวันนี่ก็เป็นอาการง่วงเหงาหาวนอนนะครับ
อืม
ก็เลยไปทำการเขาเรียกว่า check up เนาะ
อืม
ก็ เป็นที่น่าตกใจของหมออยู่ ในช่วงนั้นช่วงที่เป็นนะครับ ก็คือค่าตับทั้งสองค่านะสูงกว่าปกติประมาณ3เท่า
โอ้สามเท่าเลยเหรอพี่
ครับ3เท่าเลย
โอ้โหไม่เคยรู้มาก่อน
<laughs> ก็หมอก็ยังตกใจว่าเฮ้ยไม่ใช่ตับแข็งไปแล้วเหรออะไรประมาณนี้เราก็
อืม
เฉยๆแล้วเพราะว่าเราก็นั่นแหละมั้ยด้วยความรู้สึกเคยชินด้วยหรือเปล่าก็เลย
อืม
ก็พอดีทางน้องชายสื่อซัน ตอนนั้นคือยังไม่รู้จักมากิคัตนะครับ
อืม
พอดีว่าทางน้องชายบอกว่าเอ้ยพี่บอยหนักแล้วนะเนี่ยงั้น ก็ ถ้าเกิดว่าพี่บอยไม่ซื้อซันก็จะให้เฉยๆว่างั้นก็ต้อง
อืม
ตอนนั้นก็ขอบคุณน้องชายมากที่ให้สิ่งดีๆมานะครับผมก็ได้ทดลองกินแบบเขาเรียกฟื้นฟูใช่ไหม
อ่าแบบเป็นฟู
ตามที่ซันแนะนำก็คือแบบฟื้นฟูเช้า2เย็น2ช็อต นะครับ คือผมกินตั้งแต่สมัยแก้วช็อตยังเป็น25มิลลิลิตรอยู่ครับตอนนี้มีเป็น50แล้วมั้ง
อืม อ่าครับใช่
จำไม่ผิดนะครับ ก็กินตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น25มิลลิลิตรก็คือกินเช้า2ช็อตเย็น2ช็อตนะครับ
อืม
ก็สักประมาณขวดแรกก็รู้เรื่องแล้วครับ
ยังไงครับพี่
ก็ผมก็ เริ่มนอนหลับ
อ๋อเริ่มนอนหลับอืม
ได้กินได้ก็คือช่วงแรกเลยลืมบอกไปว่ากินข้าวไม่ได้ด้วย
อืม นะกินข้าวไม่ได้ด้วย
รู้สึกว่าถ้ากินเนี่ยรู้สึกจะอ้วกอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ที่พี่บอกซันว่าลดไป10 โลใช่ไหมตอนนั้นนะ
ครับ10 กว่าโล
อ่า 10 กว่าโลเนาะ แล้วรู้สึก
จากน้ำหนัก70กว่าเหลืออยู่ เกือบ80แล้วครับเหลืออยู่65 62เนี่ย
โอ้โหเพราะตอนนั้นซันเจอพี่บอยนี่คือตา
ประมาณ คือซุปแบบเร็วมากครับ
ใช่เห็นพี่บอยสู้ไปต้องไปใส่กางเกงไซส์เก่า
ตา ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตาเหลือง
ใช่
อ่า
จาก 2x 3x อะเหลืออยู่ XL ได้ครับตอนนี้
เออ นะครับ
อันนี้คือไม่ได้เวอร์ครับของจริงเลย
ทำมาเดเวอร์ของจริงนะครับ
เรื่องจริงเลยครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ กินมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
ก็รู้สึกดีตั้งแต่ ซันแนะนำตอนนั้นมาก็ถือว่าโอเคเลยครับ
แล้วหลังจากที่พี่ทานต่อเนื่องไปเนี่ยครับผลลัพธ์จากการไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ครั้งแรกเลยนะครับหมด2ขวดแรกนี้พอดี ช่วงที่หมอนัดพอดีก็ ค่าตับลดลงประมาณเหลืออยู่จาก3เท่านะครับเหลืออยู่เท่าครึ่ง
เท่าครึ่งก็ครึ่งหนึ่งอ๋อ
ครับ จากค่าปกตินะครับ
อืม
สมมติค่าปกติ50เนี้ยตอนนั้นผมได้ประมาณ150กว่า
อืม โหถือว่าสูง
153 ครั้งแรกที่ตรวจเลย
อืม
แล้วก็ ลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ70นี่คือครั้งแรกครับ2ขวดแรก
เหลือ70 อืมสองคนแรก
แล้วก็ยัง2ขวดที่2ก็ยังกินแบบฟื้นฟูอยู่2ขวดที่2นะครับก็ยังกินแบบฟื้นฟูอยู่แล้วก็
ครับ
ขวดที่3เนี่ย
อืม
ขวดที่5นะครับ ก็คือดูโอที่3เนาะ
อืม
จะตกที่ดูโอที่3พอดีเนี่ย ตอนนั้นไปก็เกือบปกติเลยครั้งที่2ที่ไปตรวจเนี่ย
อืม
เหลืออยู่สักประมาณจากร้อยนิดๆเหลืออยู่65หรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ช่วงนั้น
โอ้ ก็คือพี่คือในเชิงของการแพทย์เนี่ยตรวจออกมาก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติหมดทุกค่าถูกไหมครับ
เกือบปกติแล้วนี้อันนี้คือรอบที่2เนี่ยคือเกือบปกติ
คือเกือบปกติแล้ว เอาที่รอบที่สองอ่า
เพราะว่า ทางหมอเองเขาผมดูยานะมันไม่มีอะไรมากที่หมอเขาให้มาก็คือเป็นแค่วิตามินบีรวม
อ๋อไม่มีวีรวม
นะครับแล้วก็เป็น เลซิตินมั้งเป็นยาบำรุงตับเลซิตินแต่ว่าให้มากินเขาบอกว่าให้กินเป็นเดือนแต่เขาให้มา14เม็ด
อ่าครับ อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันจะถึงเดือนไหม
<laughs> ไม่ถึงก็
ว่าให้กินวันละเม็ดไง
กินกินวันเว้นวันวะครับ
จำชื่อยาได้เลยว่าเลซิติน
อืมอ่าเป็นเลซิตินครับอืม
แต่ว่าโดยหลักๆแล้วคือมากีนี่ผมกินทุกวันไง
แอลส่งมายัง
ครับ
ก็เลย
แอล
พอตกขวดที่
ส่งมายัง
ดูโอที่4เนี่ย
อืม
เข้าดูโอที่4ก็ถึงวันนัดครั้งที่3พอดี
อ๋อวันนั้นให้สามพอดีครับ
พอไปตรวจครั้งที่3นี่หมอตกใจมากเลยตกใจอีกแล้ว
ใจมันเกินไม่ใช่
คือ มันเลยค่าปกติลงมาต่ำเลย
ลงมาต่ำเลยอืม
ครับอยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างเลยหมอบอก
อืม
ไม่ต้องมาหาอีกแล้ว
ไม่ต้องหาอีกแล้ว
ยาก็ไม่จ่ายเลย
ยาก็ไม่จ่ายโอ้โห
ในครั้งที่ 3นี่ยาไม่จ่ายเลย
โอ้สุดยอดเลยอะฮะอืม
ครับ ก็หลังจากนั้นมา ก็กินเรื่อยมาครับแต่ว่ากินแบบธรรมดาละ
ก็กินอืม อ่าครับเข้าใจ
วันละช็อตวันละช็อต
ก็คือ
ก็ตามกำลังทรัพย์นะครับ
อ่าใช่ครับมีทางก็กินครับแค่นั้นเองอืมก็
แล้วก็มาหยุดกินอยู่สักพักหนึ่งในช่วงที่ว่า
อืม
มาช่วงต่อเข้าพรรษาด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินแอลกอฮอล์ละ
อ่า อ่าครับ
ก็ เขาเรียกว่าอะไร จำศีลสักประมาณ 3 เดือนนะ
จำศีล โอเคครับก็คือเคสพี่บอยถือว่าซันก็ประทับใจนะครับที่แบบพี่เขากลับมาดีเหมือนเดิมได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจากคลิปนี้ก็อยากให้เป็นซันเชื่อว่าเป็นทางบุญดีกว่าครับว่าเออถ้าแบบใครที่มีปัญหาในส่วนของเรื่องของเกี่ยวกับระบบตับระบบเลือดอยู่นะครับซันคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอยมากๆเลยครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ